การประโคมย่ำยามในงานพระบรมศพ ซึ่งการประโคมย่ำยามนั้นเป็นราชประเพณีโบราณในพระบรมมหาราชวัง เพื่อเป็นสัญญาณให้ข้าราชการรู้กำหนดเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ และการประโคมย่ำยามเวลามีพระบรมศพหรือพระศพพระราชวงศ์ตลอดจนขุนนางผู้ใหญ่ เมื่อรัชกาลที่สี่นะคะโปรดให้สร้างหอนาฬิกาเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหน้าพระคลังแสงชั้นล่างแขวนระฆังหล่อเป็นโลหะสีแดงมีพนักงานตีระฆังบอกเวลาเมื่อพนักงานตีระฆังจบพนักงานประโคมนุ่งกางเกงมัสรูเสื้อเข้มขาบ สวมหมวกส่งประพาสหมวดเทศยอดจุกเป่าแตรงอนสองนายแตรฝรั่งสองนายย่ำมโหระทึกหนึ่งนายประโคมย่ำยาม ในสมัยรัชกาลที่ห้าได้รื้อหอนาฬิกาและพระคลังแสงเพื่อใช้พื้นที่สร้างพระที่นั่งบรมพิมาน ได้ย้ายระฆังมาแขวนที่ซุ้มป้อมยามประตูเหล็กเพชร ประตูทางเข้าพระที่นั่งบรมพิมานกำหนดให้ทหารรักษาวังเป็นผู้ตีระฆังและพนักงานเครื่องสูงทำหน้าที่ประโคมย่ำยามตามราชประเพณี ครั้นในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรประทับรักษาพระองค์ณพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเสนาบดีวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ระงับการตีระฆังและการประโคมย่ำยามเพื่อมิให้เสียงดังอันจะรบกวนเบื้องพระยุคลบาทจึงเว้นการปฏิบัติแต่นั้นมายังมีแต่ราชประเพณีประโคมย่ำยามพระบรมศพและพระศพ การประโคมย่ำยามพระบรมศพพระมหากษัตริย์เครื่องประโคมประกอบด้วยมโหระทึกสองปี่สองสังหนึ่งแตรงอนแปดแตรฝรั่งแปดเปิงหนึ่งและกลองชนะยี่สิบถ้าเป็นพระศพไม่มีมโหระทึก กำหนดย่ำยามในเวลา หกนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบแปดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสี่นาฬิกา ทุกวันจะครบกำหนดไว้ทุก หนึ่งร้อย วัน สองเดือน หนึ่งเดือน สิบห้า วัน เจ็ด วัน ตามพระเกียรติยศพระบรมศพหรือพระศพ การบรรเลงดนตรีไทยในงานพระราชพิธีเป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์และพระบรมราชวงศ์ประการหนึ่ง ควบคู่ไปกับการประโคมของงานเครื่องสูง ตามโบราณราชประเพณี การประโคมย่ำยามในงานพระราชพิธีพระบรมศพหรือพระศพ มีจุดประสงค์เพื่อเป็นสัญญาณให้ทราบกำหนดเวลาปฏิบัติหน้าที่ แต่เดิมดนตรีที่ใช้ประโคมย่ำยาม มีเฉพาะวงแตรสังและวงปี่ไฉนกลองชนะ ในอยู่ในงานเครื่องสูงของสำนักพระราชวัง ประโคมย่ำยามทุกสามชั่วโมง เริ่มเมื่อ หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา รวมเจ็ดครั้ง ก่อนเสียงประโคมย่ำยามจะดังขึ้น เริ่มด้วยแตรสังกับปี่ไฉนกลองชนะ ในการบรรเลงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์นางหงส์แต่เดิมเป็นวงที่บรรเลงในงานศพสามัญชน ต่อมานำมาบรรเลงในงานสวดพระอภิธรรมศพเจ้านาย และตอนถวายพระเพลิงพระบรมศพและพระศพ การนำปี่พาทย์นางหงส์มาบรรเลงในพิธีหลวงมีขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระราชประสงค์ให้นำวงปี่พาทย์นางหงส์ของกรมศิลปากรเข้าร่วมประโคมในงานบำเพ็ญพระราชกุศลพระบรมศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ประกอบด้วยปี่ชวา ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงเล็ก กลองทัดและฉิ่ง โดยบรรเลงสลับต่อจากการประโคมย่ำยามของงานเครื่องสูงของสำนักพระราชวัง สำหรับความเป็นมาของปี่พาทย์นางหงส์ประโคมร่วมกับการย่ำยาม ถวายในงานพระราชพิธีพระราช พระราชพิธีบรมศพ และพระศพเจ้านายชั้นสูง จึงปรากฏในรัชกาลปัจจุบันนี้ค่ะ